วันนี้ยูนิเป็นหนูน้อยหมวกเบบีเห็นปกไหม ศิลปะสุดๆ ฉันเอาขนมเค้กนมและน้ำผึ้งหนึ่งขวดโหลไปฝากคุณยาย ก๊อกก๊อกก๊อกหมาป่าเคาะประตูร้องเรียกคุณยาย ทั้งสองโอบกอดกันด้วยความดีใจ
I am Monica.
สวัสดีค่ะ วันนี้ยูนิเป็นหนูน้อยหมวกเบบี
ไม่อยากเป็น
วันนี้พี่ยูนิป่วยนะคะ เป็นเด็กป่วยมีน้ำมูกไหล อากาศแบบนี้เนาะ อากาศฝนตก ตกทุกวันเลย อากาศชื้นมากๆเลย พี่ยูนิก็เลยป่วย
หนูไม่อยากไปเล่นน้ำฝนอ่ะ
นี่ไม่อยากเล่นน้ำฝนอ่ะ โอ้โห เล่นน้ำฝนก็จะป่วยแบบนี้แหละนะคะน้องๆ เดี๋ยววันนี้แม่ตู่จะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง หนูน้อยหมวกแดง เห็นปกไหม ศิลปะสุดๆ ระบายโดยยูนินี่เอง หนูน้อยหมวกแดง เดี๋ยววันนี้น้องๆฟังพร้อมอยู่นี้เลยนะคะ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กหญิงหน้าตาน่ารักและจิตใจดีงามคนหนึ่ง อาศัยอยู่กับแม่ในหมู่บ้านเล็กๆ ทุกคนต่างพากันเรียกเธอว่า หนูน้อยหมวกแดง เพราะเธอมักสวมเสื้อคลุมสีแดง ซึ่งคุณยายของเธอเป็นคนตัดเย็บให้ไปไหนมาไหนเสมอ วันหนึ่งแม่บอกเธอว่า หนูน้อยหมวกแดง หนูต้องนำตะกร้าใบนี้ไปให้คุณยายนะ เพราะคุณยายกำลังป่วยอยู่ จากนั้นแม่ก็ยื่นตะกร้าใบใหญ่ที่มีขนมเค้ก นมและน้ำผึ้งหนึ่งขวดโหลให้กับเด็กน้อย ก่อนออกเดินทาง แม่ได้กำชับ ไม่ให้หนูน้อยหมวกแดง มัวแต่ทะเลทลายที่ไหน และให้รีบกลับจากบ้านของคุณยายบ้านของคุณยายอยู่ไกลออกไป หนูน้อยหมวกแดงต้องเดินไกลมาก หนูน้อยหมวกแดงรับคำแล้วรีบออกเดินทางทันที เมื่อหนูน้อยหมวกแดงไปถึงป่า เธอเห็นดอกไม้สวยงามมากมายอยู่สองข้างทาง ทำให้ลืมสนิทว่าแม่ได้สั่งอะไรไว้ จากนั้นเธอก็เริ่มเก็บดอกไม้ไปฝากคุณยายคุณยายต้องชอบมากแน่ๆ แล้วอาการของคุณยายก็จะดีขึ้น เธอพูดกับตัวเอง หมาป่าตัวหนึ่งกำลังออกหาอาหารอยู่ และมันบังเอิญผ่านมาเห็นหนูน้อยหมวกแดง สวัสดีหนูน้อยหมวกแดง เธอกำลังถือตะกร้าใบใหญ่จะไปไหนหรอ หมาป่าถาม ฉันจะไปบ้านคุณยาย เพราะคุณยายป่วยอยู่ ฉันเอาขนมเค้กนมและน้ำผึ้งหนึ่งขวดโหลไปฝากคุณยาย หนูน้อยหมวกแดงตอบ หนูน้อยหมวกแดงกำลังจะเดินต่อไป แต่หมาป่าก็รีบพูดขึ้นว่า ถ้าเธอเดินไปทางนั้น ทางที่มีต้นไม้สูงสูง เธอจะไปถึงบ้านคุณยายเร็วขึ้นนะ ทางนั้นใกล้กว่าเยอะเลย ก็ดีนะจะได้ไปเจอคุณยายเร็วขึ้น หนูน้อยหมวกแดงตอบ หมาป่าเจ้าเล่ห์หลอกหนูน้อยหมวกแดง เพื่อที่จะได้ไปถึงบ้านคุณยายก่อนเธอ จากนั้นมันก็วิ่งไปถึงบ้านคุณยายอย่างรวดเร็ว ก๊อกก๊อกก๊อกหมาป่าเคาะประตูร้องเรียกคุณยาย นั่นใครนะคุณยายส่งเสียงถามออกมาจากในบ้าน หนูน้อยหมวกแดงเองจ้า หนูเอาตะกร้าใส่ของมากมายมาให้คุณยาย หมาป่าตอบด้วยเสียงเล็กแหลม เข้ามาสิจ้าหนูน้อยหมวกแดง ยายไม่ได้ล็อกประตู คุณยายตอบกลับไป หมาป่ารีบเข้าไปในบ้านอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็จับคุณยายใส่ไว้ในตู้เสื้อผ้า แล้วก็แต่งตัวและใส่แว่นตาปลอมตัวเป็นคุณยาย แล้วจึงรีบนอนลงบนเตียงและรอให้หนูน้อยหมวกแดงมาถึง เมื่อหนูน้อยหมวกแดงมาถึงเธอแปลกใจมากที่เห็นประตูเปิดอยู่ เธอส่งเสียงร้องเรียกคุณยาย สวัสดีค่ะคุณยาย หนูมาถึงแล้ว หนูเอาอาหารกับดอกไม้มาให้คุณยายด้วยนะคะ แต่ไม่มีเสียงใดๆตอบกลับมา หนูน้อยหมวกแดงเดินเข้าไปนั่งใกล้ๆคุณยาย เมื่อเห็นคุณยายเธอรู้สึกประหลาดใจจึงถามขึ้นว่า คุณยายคะ ทำไมหูคุณยายใหญ่จัง โอ้ก็จะได้ฟังเสียงหนูชัดๆไงจ๊ะ หมาป่าตอบเสียงแหลม แล้วทำไมตาคุณยายถึงใหญ่จังคะ หนูน้อยหมวกแดงยังคงสงสัย โอ้ก็จะได้เห็นหนูชัดๆไงจ๊ะ หมาป่าตอบ โอ้โหคุณยายคะ ทำไมปากของคุณยายใหญ่จังคะ หนูน้อยหมวกแดงถามด้วยความประหลาดใจอีกครั้ง ได้ยินดังนั้นหมาป่าก็ไม่รอช้า รีบกระโดดลงจากเตียงพร้อมกับตะโกนว่า ก็จะได้กินหนูง่ายๆยังไงล่ะ โชคดีที่มีนายพรานสองคนเดินผ่านป่ามาพอดี เฮ้อมีเสียงดังออกมาจากในบ้านคุณยาย ต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆ นายพรานคนหนึ่งพูดขึ้น ใช่ผิดปกติมากเลยล่ะ เราเข้าไปดูเสียหน่อยว่ามีอะไรเกิดขึ้น นายพรานอีกคนหนึ่งตอบ เมื่อเข้าไปในบ้าน นายพรานทั้งสองคนก็เห็นหมาป่ากำลังจะตะครุบหนูน้อยหมวกแดงเป็นอาหาร จึงรีบไล่หมาป่าออกไปจากบ้านทันที หมาป่าวิ่งหนีออกไปด้วยความกลัว จากนั้นหนูน้อยหมวกแดงจึงวิ่งไปที่ตู้เสื้อผ้าเพื่อปล่อยคุณยายออกมา ทั้งสองโอบกอดกันด้วยความดีใจ เมื่อเหตุการณ์ร้ายๆผ่านพ้นไป คุณยายนายพรานและหนูน้อยหมวกแดงจึงล้อมวงรับประทานขนมเค้ก นมและน้ำผึ้งที่หนูน้อยหมวกแดงนำมาฝากคุณยายอย่างเอร็ดอร่อย ก่อนกลับบ้านหนูน้อยหมวกแดงสัญญากับคุณยายว่า หนูสัญญาค่ะคุณยาย ระหว่างเดินทางหนูจะไม่ทะเลทลายที่ไหนอีก และหนูจะไม่หลงเชื่อคนแปลกหน้าด้วย คุณยายยิ้มพร้อมบอกลาหลานรักอย่างเป็นสุขใจ หลังจากแม่อ่านนิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดงจบยูนี้ก็หลับไปเลย หลับไปเลย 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 <laughs> จบแล้วนะคะ ยูนี้สนุกไหมลูก
สนุกค่ะค่ะคุณค่ะแม่
หนู อ๋อ ขอบคุณเหรอคะ น่ารักจังเลย ถ้าเจอคนแปลกหน้าให้ทำไงดีคะ
เรื่องนี้คิดออกแล้ว
เออ
ก็คุณพ่อแม่ พ่อคุณแม่ไม่ตามอยู่นี้มาคุณก็จะโทรหาตำรวจค่ะ
โทรหาตำรวจเลยเหรอคะ โอ้โห ถ้าเจอคนแปลกหน้าก็เดินหนีนะคะ
ใช่แล้วก็โทรหาตำรวจด้วยค่ะ
ต้องโทรหาตำรวจด้วยนะคะ โอเค
Okay.
<laughs> คลิปนี้ยูนิลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามช่อง I am Uni ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
จะว่าดู
ไหน วาย
อีแปลงหน้าเป็นคนแปลกหน้า
อ๋อ แปลงหน้าเป็นคนแปลกหน้าเหรอ
เดี๋ยวนะ
โอ้ย น่ากลัวจริงๆเลย